คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่เก้าสิบเอ็ดพยายามทำลายโซ่ตรวน ภายในห้องลับในเรือนน้อยแบบสี่ประสาน บนพื้นและบนโต๊ะมีแผ่นกระดาษขาวและก้อนกระดาษยับยุยี่มากมายถูกโยนเกลื่อนกลาดอยู่ทั่วทุกที่ดูค่อนข้างยุ่งเหยิงบนกระดาษขาวเหล่านี้สามารถมองเห็นอักขระเวทของวงเวทเขตอาคมที่ลึกลับซับซ้อนหลากหลายประเภทถูกขีดเขียนอยู่เต็มไปหมด หานลี่นั่งอยู่ข้างโต๊ะกำลังขีดเขียนวาดภาพลงบนกระดาษขาวแต่ละแผ่นอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นครู่หนึ่งหานลี่ก็เงยหน้าขึ้นพร้อมกับถอนหายใจยาวออกมา จากนั้นจึงวางพู่กันในมือลง ในช่วงเวลาที่ผ่านมาหานลี่พยายามเค้นสมองรวบรวมความคิดและความทรงจำทั้งหมดในอดีตของตนเองในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับวงเวทเขตอาคมเพื่อพยายามทำลายโซ่ตรวนแห่งกฎเกณฑ์ที่พันธนาการอยู่บนร่างวิญญาณแรกกำเนิดของตนเองแต่น่าเสียดายที่ไม่มีความคืบหน้าที่เป็นสาระสำคัญแต่อย่างใด แม้ว่าหานลี่จะสามารถคิดขนงเวทคตาขมหายอย่างที่ดูเหมือนจะสั่นคลอนโซ่ตรวนแห่งกฎเกณฑ์เหล่านี้ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วล้วนเป็นเพียงแนวคิดที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นหลังจากที่พิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบแล้วพวกมันทั้งหมดยังคงถูกหานลี่ปัดทิ้งไปจนหมดสิ้น ปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือตนเองนั้นมีความรู้ตื้นเขินเกินเกินไปเกี่ยวกับโซ่ตรวนแห่งกฎเกณฑ์ทั้งแปดเส้นบนร่างวิญญาณแรกกำเนิดหากสามารถยืนยันได้ว่าโซ่ตรวนเหล่านี้บรรจุกฎเกณฑ์ประเภทใดไว้บางที่อาจยังพอมีประกายแห่งความหวังอยู่บ้าง ในขณะนี้พลันมีลำแสงสีขาวพุ่งทะยานมาจากด้านนอกกลายเป็นยันถ่ายทอดเสียงแผ่นหนึ่งส่งเสียงดังวิ้งวิ้งออกมา หานลี่โบกมือคราหนึ่งดึงดูดยันถ่ายทอดเสียงเข้ามา พร้อมทั้งแผ่ปราณรับรู้เข้าไปตรวจสอบในยันนั้นทันใดนั้นแววตาแห่งความปิติยินดีพลันปรากฏขึ้นบนใบหน้าหานลี่รีบลุกขึ้นและเดินออกไปในทันที ครู่ต่อมาเมื่อหานลี่กลับมาที่ห้องลับอีกครั้งในมือถือกล่องหยกใบหนึ่งมาด้วยข้างในกล่องมีม้วนตำราหยกอยู่สิบกว่าชิ้นหานลี่หยิบม้วนตำราหยกชิ้นหนึ่งออกมาเอามันแตะบนหน้าผากจากนั้นจึงแผ่ปราณรับรู้เข้าไปสำรวจเนื้อหาด้านในของตำราหยกนั้น หลังจากนั้นครู่หนึ่งหานลี่ก็วางม้วนตำราหยกนั้นลงพร้อมกับขมวดคิ้วเล็กน้อยจากนั้นก็หยิบอีกชิ้นหนึ่งออกมาจากกล่องและทำการสำรวจตรวจสอบต่อไป ภายในเวลาไม่นานหานลี่ได้ทำการตรวจสอบเนื้อหาในตำราหยกไปแล้วสิบกว่าชิ้นแต่คิ้วของหานลี่กลับยิ่งขมวดมุ่นมากยิ่งขึ้น ศาสตร์ลับที่บันทึกไว้ในตำราหยกเหล่านี้ล้วนเกี่ยวข้องกับการปิดผนึกและกักขังวิญญาณแรกกำเนิดเมื่อเทียบกับครั้งก่อนที่ผ่านมาแม้ว่าจะค่อนข้างดีกว่าอยู่บ้างแต่สำหรับสภาพการในปัจจุบันของหานลี่แล้วก็ยังคงไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง นี่ก็ไม่น่าแปลกใจแต่อย่างใดอาศัยเพียงขุมกำลังเล็กๆเช่นลั่วเฟิงและเกาะหมอกทมินสามารถรวบรวมมาได้ถึงระดับนี้เกรงว่านี่คงเป็นขีดจำกัดสูงสุดของพวกเขาแล้ว ถึงอย่างไรก่อนหน้านี้ตนเองเป็นฝ่ายขอให้ลั่วเฟิงออกไปค้นหามาให้ก็ถือว่ายังพอมีโชคดีอยู่บ้าง ดูแล้วอีกสองสามวันข้าคงต้องไปที่เกาะวายุทมินเพื่อค้นหาด้วยตนเองสักครั้ง ขณะที่มีความคิดเช่นนี้อยู่ในใจหานลี่ก็หยิบตำราหยกสีเขียวอีกม้วนหนึ่งขึ้นมาแล้วแต่บนหน้าผากของตนเองเป็นผลให้คราวนี้หลังจากที่หานลี่ตรวจสอบเนื้อหาอย่างรวดเร็วแล้วสีหน้าพลันแปรเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมขึ้นเล็กน้อย หลังจากนั้นครู่ใหญ่หานลี่ก็ถอนหายใจยาวออกมาร่องรอยของความตื่นเต้นสายหนึ่งปรากฏขึ้นในดวงตา ศาสตร์ลับที่บันทึกไว้ในตำราหยกชิ้นนี้มีชื่อว่าหลอมจิตสลายวิญญาณซึ่งไม่ได้มุ่งเป้าไปที่พลังฤทธิ์ของวิญญาณแรกกำเนิดแต่เป็นศาสตร์ลับที่ใช้สำหรับกักขังพลังปราณแต่หากพิจารณาโดยละเอียดแล้วก็มีบางส่วนที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกับโซ่ตรวนทั้งแปดเส้นที่พันธนาการอยู่บนวิญญาณแรกกำเนิดของตนเอง ในตอนท้ายของตำราหยกนี้ยังได้มีการกล่าวถึงศาสตร์ลับนี้ว่าได้ดัดแปลงอานุภาพมาจากกฎเกณฑ์แห่งโซ่ตรวนชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าโซ่ตรวนสะบั้นวิญญาณ โซ่ตรวนสะบั้นวิญญาณเป็นไปได้หรือไม่ว่าโซ่ตรวนเหล่านั้นบนวิญญาณแรกกำเนิดของข้าก็คือหานลี่พึมพำกับตัวเอง แม้ว่าจะไม่สามารถยืนยันได้แต่แค่การตระหนักรู้ในศาสตร์ลับนี้เพียงอย่างเดียวก็คุ้มค่าที่จะให้ตนเองได้ศึกษาเรียนรู้แล้วบางทีอาจจะค้นพบวิธีทำลายกฎเกณฑ์ของโซ่ตรวนบนวิญญาณแรกกำเนิดจากศาสตร์ลับนี้ก็อาจเป็นไปได้ ดวงตาของหานลี่เป็นประกายเล็กน้อยจากนั้นจึงหยิบตำราหยกที่เหลือขึ้นมาตรวจสอบไปทีละชิ้นแต่น่าเสียดายที่ตำราหยกที่เหลือกลับไม่พบสิ่งที่มีประโยชน์ต่อตนเองแต่อย่างใด หานลี่สูดหายใจเข้าลึกๆเฮือกหนึ่งจากนั้นก็โยนตำราหยกทั้งหมดเก็บเข้าไปในกำไลเก็บของก่อนที่จะหยิบม้วนตำราหยกเขียวที่บันทึกศาสตร์ลับหลอมจิตสลายวิญญาณที่วางไว้ก่อนหน้านี้ขึ้นมาจากนั้นก็เอาไปแตะที่หน้าผากของตนเองอีกครั้ง หลายวันต่อมาลั่วเฟิงก็ได้รับคำสั่งจากหานลี่อีกครั้งโดยให้รวบรวมวัตถุดิบบางอย่างมาส่งมอบให้ เรื่องนี้ทำให้ลั่วเฟิงที่เดิมทีมีความหวาดหวั่นกังวลใจพลันรู้สึกโล่งใจในที่สุด แม้ว่าวัตถุดิบที่อีกฝ่ายขอให้รวบรวมมาให้นั้นจะมีมูลค่าค่อนข้างสูง แต่โชคดีที่มีจำนวนไม่มากนัก โดยทั่วไปแล้วพวกเขายังสามารถรวบรวมมาได้ ครึ่งเดือนต่อมา ในเรือนน้อยแบบสี่ประสานที่เดิมทีเงียบสงบในเวลานี้พลันปรากฏเสียงดังกระหึ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องไม่หยุด ทันใดนั้นรอบเรือนน้อยทั้งสี่ด้านพลันมีแท่งลำแสงสีขาวราวกับน้ำนมจำนวนสิบกว่าแท่งพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า จากนั้นก็กลายเป็นม่านแสงสีขาวขุ่นชั้นหนึ่งปกคลุมเรือนน้อยทั้งหมดไว้ภายใน การเปลี่ยนแปลงยังไม่ได้สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ยังมีประกายแสงสีเหลืองผืนใหญ่ปรากฏขึ้นรอบบริเวณเรือนน้อยทั้งสี่ด้าน จากนั้นจึงหลอมรวมควบแน่นกลายเป็นม่านแสงสีเหลืองผืนหนึ่งห่อหุ้มคลุมทับม่านแสงสีขาวและเรือนน้อยไว้อีกชั้นหนึ่ง หลังจากนั้นก็มีเสียงหวีดแหลมดังขึ้นธงสีเงินผืนใหญ่จำนวน เจ็ดถึงแปด ผืนพลันปรากฏขึ้นรอบเรือนน้อยทั้งสี่ด้านโบกสะบัดพลิ้วไหวไปมาอัครเวทสีเงินจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งออกมาจากผืนธงจากนั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นเมฆหมอกสีเงินก้อนใหญ่แผ่ปกคลุมเรือนน้อยและบริเวณใกล้เคียงในระยะหลายสิบจ้างเอาไว้ภายใน ในเวลานี้พระอาทิตย์ได้ลับขอบฟ้าไปแล้วประกายแสงสีส้มยามสนธยาได้แผ่ปกคลุมไปทั่วเกาะหมอกทมิฬลั่วเฟิงและผู้อาวุโสหลายคนในตระกูลกำลังยืนอยู่บนแท่นสูงแห่งหนึ่งทอดสายตามองไปยังทิศทางของเรือนน้อยที่ถูกหมอกสีเงินปกคลุมอยู่ในจุดที่อยู่ห่างไกลออกไปร่องรอยความสงสัยปรากฏขึ้นบนใบหน้าของคนทั้งหมด ลั่วฮั่นเหลียงผู้ซึ่งก่อนหน้านี้ได้รับคำสั่งให้ไปที่เกาะวายุทมินเพื่อค้นหาศาสตร์ลับต่างๆอดถามขึ้นมาด้วยความสงสัยไม่ได้ ท่านผู้อาวุโสหลิวท่านนี้กำลังคิดทำสิ่งใดเหตุใดถึงได้มีความเคลื่อนไหวใหญ่โตเช่นนี้ ลั่วเฟิงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงทุ้มหนัก ท่านผู้อาวุโสหลิวคิดทำสิ่งใดพวกเราไม่จำเป็นต้องขบคิดให้มากความยิ่งไปกว่านั้นยังต้องไม่ถามไถ่ปากมากเกินไป ขอรับ แม้ว่าลั่วฮั่นเหลียงยังคงมีร่องรอยความสงสัยอยู่บนใบหน้าแต่ก็ยังเอ่ยปากรับคำออกมา ลั่วเฟิงหันศีรษะมองไปทางเหล่าผู้อาวุโสคนอื่นๆพร้อมกับเอ่ยขึ้นช้าๆด้วยสีหน้าเคร่งขรึมจริงจัง ผู้อาวุโสทุกท่านแม้ว่าเผ่าผลึกเหมันจะยังไม่มีความเคลื่อนไหวอันใดจนถึงบัดนี้แต่นี่ก็เป็นเพียงความสงบบนผิวน้ำเท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นพวกท่านเองก็รู้ดีแก่ใจว่าขุมกำลังที่ละโมบโลภมากไม่ได้มีเพียงแค่เผ่าผลึกเหมันเท่านั้นตอนนี้ความสงบสุขปลอดภัยของพวกเราทั้งหมดอาจกล่าวได้ว่าล้วนขึ้นอยู่กับตัวท่านผู้อาวุโสหลิวท่านนี้แล้ว ดังนั้นพวกเราต้องไม่ทำเรื่องใดที่อาจทำให้ท่านบันดาลโทสะขึ้นมาอย่างเด็ดขาด สีหน้าของผู้อาวุโสคนอื่นๆต่างแปรเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมพร้อมทั้งขานรับออกมาโดยพร้อมเพรียงกัน ลั่วเฟิงใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่งจึงออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงทุ้มหนักอีกครั้ง พวกท่านถ่ายทอดคำสั่งออกไปตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเส้นทางเข้าออกทั้งหมดบนเกาะจะต้องถูกปิดตายในขณะเดียวกันการตรวจตราลาดตระเวนทั่วทุกที่บนเกาะจะต้องเพิ่มความเข้มงวดกวดขันให้มากขึ้นต้องไม่ให้มีสิ่งใดหรือผู้ใดมารบกวนผู้อาวุโสหลิว เมื่อไม่นานมานี้มีคนจำนวนมากที่มีตัวตนน่าสงสัยแฝงกายอยู่บนเกาะ ดังนั้นพวกเราต้องให้ความสนใจในเรื่องนี้ให้มากยิ่งขึ้นตัวตนของผู้อาวุโสหลิวจะต้องไม่ถูกเปิดเผยออกไปอย่างเด็ดขาด เหล่าผู้อาวุโสต่างขานรับจากนั้นก็พากันบินจากไปภายในเวลาไม่นานที่นี่ก็เหลือลั่วเฟิงอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นลั่วเฟิงจ้องมองไปยังเรือนน้อยของหานลี่ที่อยู่ไกลออกไปไม่รู้ว่ากำลังคิดอันใดอยู่ ในเวลานี้ตรงลานโล่งภายในเรือนน้อยวงเวทขนาดมหึมาวงหนึ่งกำลังหมุนวนอยู่อย่างช้าๆลวดลายสีเงินมากมายนับไม่ถ้วนที่เชื่อมโยงเกี่ยวพันกันอยู่บนพื้นกำลังเปล่งแสงกระพริบวูบวาบบัดเดี่ยวมืดบัดเดี่ยวสว่างอยู่ตลอดเวลา เสาศิลาสีเงินเจ็ดต้นตั้งตระหง่านอยู่รอบเรือนน้อย โดยจัดเรียงตามตำแหน่งในแผนภูมิดาราของกลุ่มดาวไถบนพื้นผิวของเสาศิลาแต่ละต้นล้วนมีอัครเวทสลักไว้เต็มไปหมดดูแล้วมีความคล้ายคลึงกับวงเวทบนแท่นรวมดาราของอารามจิ้งหยวนอยู่หลายส่วน หานลี่กำลังนั่งทำสมาธิอยู่ตรงกลางวงเวทโดยไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนกาย เวลาได้ผันผ่านไปอย่างช้าๆพระอาทิตย์ได้ลับขอบฟ้าไปแล้วความมืดมิดได้ย่างกรายเข้ามาปกคลุมไปทั่วทั้งเกาะอีกครั้งมวลดาราทั้งหลายในคืนนี้กลับเปล่งประกายสว่างสุกใสระยิบระยับอย่างผิดปกติ หานลี่เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้ายามค่ำคืนด้วยใบหน้าที่ยิ้มละไมปากพลางไร่เวทพึมพำสองมือก็เคลื่อนไหวไร่เวทไปมาอยู่ในวงเวทนั้น วิงวิง วงเวทมหึมาพลันเปล่งแสงสว่างพร่างพราวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้คลื่นพลังปราณมหาศาลขุมหนึ่งแผ่กระเพื่อมออกไปเป็นระลอกคลื่นวงกลมแม้ว่าหานลี่ได้สร้างปราการป้องกันบริเวณโดยรอบเรือนน้อยเอาไว้แล้วถึงสามชั้นแต่ก็ยังไม่สามารถปิดกั้นได้อย่างสมบูรณ์ หานลี่ไม่สามารถแบ่งสมาธิให้ความสนใจกับเรื่องนี้ได้ในขณะนี้สองมือกำลังเคลื่อนไหวไร่เวทอย่างรวดเร็วอยู่ที่เบื้องหน้า ทันใดนั้นการหมุนวนของวงเวทมือหมาได้เพิ่มความเร็วขึ้นอย่างกระทันหันกลุ่มดาวไถบนท้องฟ้ายามค่ำคืนก็เปล่งแสงสว่างมากขึ้นแสงดาราสว่างสุกใสเริ่มร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าพุ่งลงมาบรรจบกันที่เรือนน้อยก่อตัวควบแน่นกลายเป็นแท่งแสงดาราเจ็ดต้น แท่งแสงดาราเหล่านี้ไม่ได้ตกลงบนร่างของหานลี่แต่ตกลงบนเสาศิลาสีเงินทั้งเจ็ดต้นในวงเวทลวดลายทั้งหมดบนเสาศิลาพลันเปล่งแสงสว่างขึ้นมาในทันทีเสาศิลาทั้งหมดได้แปรเปลี่ยนเป็นโปร่งแสงใสกระจ่างอย่างรวดเร็ว แสงดารายังคงรวมตัวกันอย่างต่อเนื่องอัครเวทบนเสาศิลาทั้งเจ็ดยิ่งมายิ่งเปล่งแสงสว่างมากขึ้นเรื่อยๆทั้งยังเคลื่อนไหวไปมาราวกับมีชีวิตจากนั้นจึงก่อตัวเป็นลวดลายคล้ายดวงตาเจ็ดดวงก็ไม่ปาน ฟูฟูฟูได้ยินเสียงดังขึ้นติดต่อกันเจ็ดครั้ง แสงดาราขนาดเท่านิ้วหัวแม่มือพลันพุ่งออกมาจากลวดลายดวงตาทั้งเจ็ดตกลงมาบนร่างของหานลี่เจ็ดจุดได้แก่ท้องน้อยหน้าอกและหว่างคิ้วเป็นต้น หานลี่ขมวดคิ้วใบหน้าปรากฏร่องรอยความเจ็บปวดว่าผ่านประกายแสงดาราสีน้ำเงินเจ็ดจุดปรากฏขึ้นอย่างคลุมเครือที่ท้องน้อยของหานลี่พลังแห่งแสงดาราที่พุ่งหายเข้าไปในร่างของหานลี่พลันสั่นไหวเล็กน้อยจากนั้นจึงกลายเป็นเส้นใยสีเงินมากมายโคจรไหลเวียนผ่านเส้นลมปราณอยู่ภายในร่างของหานลี่ ในขณะเดียวกันพลังปราณเหล่านั้นที่อยู่ในจุดตันเถียนของหานลี่ก็เกิดการโคจรไหลเวียนอย่างช้าๆไปตามเส้นลมปราณเช่นกัน เส้นใยแสงดาราและพลังปราณทั้งสองต่างโคจรอยู่ภายในเส้นลมปราณเดียวกันแต่กลับไม่มีการต่อต้านขัดแย้งระหว่างกันทั้งสองสิ่งอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ หานลี่สูดลมหายใจเข้าลึกๆเฮือกหนึ่งสองมือร่ายเวทสร้างตราประทับขึ้นมา มือทั้งสองของหานลี่พลันเปล่งแสงสว่างสีขาวแผ่ออกมา ภายในเส้นลมปราณพลันเกิดการผันผวนปั่นป่วนขึ้นอัครเวทสีขาวเล็กละเอียดมากมายนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าอย่างไร้ที่มา พลังปราณและเส้นใยแสงดาราล้วนถูกปกคลุมไปด้วยอัครเวทสีขาวเหล่านี้ในขณะเดียวกันพวกมันทั้งหมดต่างก็ค่อยๆหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันทีละน้อยชั่วพริบตาก็กลายเป็นเส้นใยเรียวบางสีเงินสุกใสราวกับเส้นสายฟ้าโคจรอย่างรวดเร็วอยู่ภายในเส้นลมปราณเส้นใยแสงเหล่านี้แผ่กลิ่นอายที่พิเศษเฉพาะออกมา เส้นใยแสงเหล่านี้คือพลังปราณเวทพิเศษที่หานลี่อาศัยศาสตร์ลับในตำราหยกเป็นพื้นฐานและดัดแปลงมันออกมา โดยใช้การผสมผสานหลอมรวมพลังแห่งแสงดาราและพลังปราณเข้าด้วยกันเพื่อทำลายโซ่ตรวนที่พันธนาการอยู่บนวิญญาณแรกกำเนิดของตนเองโดยเฉพาะ หวังว่าคงจะได้ผลนะหานลี่พึมพำกับตนเอง เมื่อใยแสงสีเงินเหล่านี้โคจรอยู่ภายในเส้นลมปราณทั่วร่างรอบหนึ่งแล้ว ในที่สุดพวกมันก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่จุดตันเถียนภายใต้การเกี่ยวกระวัดร้อยรัดกันอย่างรวดเร็วใยแสงสีเงินเหล่านี้ก็กลายเป็นตาข่ายแสงสีเงินชั้นหนึ่งพุ่งเข้าห่อหุ้มวิญญาณแรกกำเนิดและรัดแน่นในทันที ในขณะนี้หานลี่รีบกระตุ้นปราณวิญญาณและเร่งเร้าวิชาเวทขึ้นมาในเวลาเดียวกัน บูม พลังปราณเวทอันไพศาลไร้ขอบเขตขุมหนึ่งพลันไหลบ่าไปที่จุดตันเถียนจนเต็มเปี่ยมในคราวเดียว จากนั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นเส้นใยผลึกปราณมากมายนับไม่ถ้วนพุ่งทะลุผ่านช่องว่างของตาข่ายแสงสีเงินมุ่งตรงไปที่วิญญาณแรกกำเนิดในทันที ยามที่ตาข่ายแสงสีเงินและเส้นใยผลึกปราณกำลังจะสัมผัสร่างวิญญาณแรกกำเนิดนั้นวิงบนผิวกายของวิญญาณแรกกำเนิดพลันปรากฏประกายแสงสีดำสว่างวาบขึ้นโซ่ตรวนสีดำทั้งแปดเส้นปรากฏออกมาในฉับพลันราวกับมันรู้สึกได้ว่ากำลังถูกคุกคามโซ่ตรวนสีดำเหล่านั้นพลันสั่นไหวอย่างรุนแรงปราณดำนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นมาในทันที ใยแสงสีเงินและใยผลึกปราณพุ่งเข้าปะทะกับปราณดำอย่างหักโหมก่อให้เกิดเสียงดังเพี้ยพะขึ้นมา จากนั้นทั้งสองฝ่ายต่างก็กลืนกินกันและกันไปอย่างรวดเร็ว หลังจากเวลาผ่านไปไม่รู้ว่านานเท่าใดในที่สุดใยแสงสีเงินและใยผลึกปราณที่ยังคงก่อตัวปรากฏขึ้นมาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายได้ทำให้ปราณดำถูกฉีกทำลายลงไปทีละน้อย ในที่สุดใยแสงสีเงินและใยผลึกปราณก็พุ่งออกมาจากปราณดำที่ขาดวิ่นไม่มีชิ้นดี จากนั้นก็พุ่งทะลวงใส่โซ่ตรวนสีดำทั้งแปดเส้นในทันที โซ่ตรวนสีดำทั้งแปดพลันเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นมาอย่างรุนแรงน่ากลัวประกายแสงสีดำบนพื้นผิวพลันจางหายไปทีละน้อยอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นเช่นนี้หานลี่ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งใยแสงสีเงินเหล่านี้ใช้ได้ผลกับโซ่ตรวนสีดำอย่างที่คาดคิดไว้จริงๆหานลี่รีบกระตุ้นปราณวิญญาณใยผลึกปราณพลันเปล่งแสงสว่างวาบขึ้นทันใดนั้นมันก็กลายเป็นดาบผลึกปราณเล่มหนึ่งฟันลงไปบนโซ่ตรวนสีดำอย่างดุดัน เคร้งเคร้งเสียงโลหะกระทบกันดังสนั่น ดาบผลึกปราณฟันลงไปบนโซ่ตรวนอย่างรุนแรงทำให้โซ่ตรวนตรงจุดนั้นแตกกระจายออกเป็นเสี่ยงๆกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในทันทีแต่เส้นโซ่ตรวนสีดำกลับเกิดการสั่นไหวขึ้นมาอย่างรุนแรงยิ่งมายิ่งสั่นมากขึ้นเรื่อยๆครู่ต่อมาโซ่ตรวนสีดำทั้งแปดเส้นพลันสั่นไหวอย่างรุนแรงน่ากลัวจนทำให้เกิดเสียงโลหะกระทบกันดังออกมา ทันใดนั้นพลันมีแสงสว่างวาบขึ้น อัครเวทสีดำเล็กจิ๋วมากมายนับไม่ถ้วนปรากฏออกมาต้านทานการโจมตีฟาดฟันอย่างดุดันของดาบผลึกปราณไว้ได้ในทันใด ส่วนใยแสงสีเงินก็ถูกอัครเวทสีดำนับไม่ถ้วนห่อหุ้มเอาไว้จากนั้นใยแสงสีเงินก็สลายหายไปอย่างรวดเร็วราวกับว่าถูกหลอมละลายก็ไม่ปาน ส่วนโซ่ตรวนสีดำที่เดิมทีประกายแสงสลัมสลัมหม่นลงไปหลายส่วนก็กลับฟื้นฟูคืนสู่สภาพเดิมอย่างรวดเร็ว จบตอนที่เก้าสิบเอ็ด